ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวภายหลังรู้ผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 4 จังหวัดลำปางที่พรรคเสรีรวมไทยชนะการเลือกตั้งว่าผมขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่สนับสนุนพรรคเศรษฐกิจไทยและขอแสดงความยินดีกับพรรคเสรีรวมไทยที่รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวลำปางผมเข้าใจแล้วว่าพี่น้องประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงและผมก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับ